สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอแนวใหม่นะครับคลิปแนวใหม่นะจะเป็นคลิปฮานอยรวมทั้งหมดเลยนะครับ กี่ฮานอยห้าฮานอยนะครับห้าฮานอยนะฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี ก็จะไล่ไล่ไปตามลำดับนะครับ ประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเตรียมกระดาษจดนะครับเตรียมกระดาษจดนะครับจะอธิบายให้ฟังทีละอันทีละอันนะครับ ประมาณนี้นะอ่าดูทีละฮานอยนะครับอ่าอาจจะยังไม่ชินในการแบบนี้นะครับถ้าจะดูฮานอยไหนก็เอามือแตะให้มันหยุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็จดเอานะตามตามนี้นะครับอ่ะมาเริ่มจากฮานอยแรกนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจออกเวลาออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะตามนี้เลยนะครับฮานอย เฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับอ่ะจดเลยนะครับจดเลยเดี๋ยวจะบอกทีละตัวนะครับ อ่า บอกทีละตัวนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจออกเวลาสี่โมงเย็นนะเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับอ่าเก้าศูนย์หนึ่งใครเห็นใครเห็นไม่ชัดก็ก็ ก็ฟังเสียงเอานะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับคู่กับสามสี่ห้าหกนะครับจดเอาง่ายๆแค่นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปจับคู่กันเองนะครับถ้าเกิดจดไม่ทันเรียงไม่ทันนะ เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าหกแล้วก็ลองหนึ่งนะครับเก้าสามสามเก้านะครับ เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้านะครับอันนี้เด่นนะสีเหลืองนะ เก้าหกหกเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเป็นตัวรองนะครับศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์นะครับอืมประมาณนี้นะครับศูนย์หกหกศูนย์นะอ่าครับ จดเอานะครับจดเอานะจดเอานะครับ อ่า จดเอานะตามนี้นะครับอย่าให้เวลาจดอยู่นะครับ ครับตามนี้นะครับจดทันนะ อืมครับโอเค โอเคนะ เก้าศูนย์หนึ่งคู่กับสามสี่ห้าหกง่ายๆจดเอาแค่ตรงนี้แหละแล้วค่อยไปจับคู่กันเอาเองทีหลังนะครับประมาณนี้นะฮานอยเฉพาะกิจออกสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งนะครับอ่ามานี้นะครับอ่าจบข่าวนะครับอ่าลำดับต่อไปก็เป็นฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดนะ จะมาออกทุกๆวันทุกๆวันเวลาสี่โมงเย็นเหมือนกันนะครับสี่โมงเย็นเหมือนกันนะครับวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่าเตรียมตัวจดนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังทีหลังนะครับ ฮานอย กาชาดนะครับหนึ่งสองสามคู่กับห้าหกเจ็ดแปดอ่าจดแค่นี้นะครับจดแค่นี้แล้วไปจับคู่กันง่ายๆดีถ้าเกิดใครไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเอามือแตะวิดีโอพักไว้ก็ได้ให้มันหยุดก่อนแล้วก็จดเอานะครับหรือจะจดเอาแบบเดือนๆก็หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดนะครับเรียงไปแบบนี้แล้วเราก็ไปจับคู่กันทีหลังก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับอ่าครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอ่าในกาชาดนะ เกิดเกิดพันนะเกิดพันนะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเรียงกันไปเลยนะครับแล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่ง สองห้าห้าสอง สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสองสองสามสามสองนะครับเรียงกันไปแบบนี้นะครับชุดวินก็เหมือนกันนะครับ หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้เป็นทำเป็นแบบนี้เป็นคลิปแรกนะอ่าใครจะติดตามก็เข้ามากดติดตามดูเลยนะครับจะเรียงกันเลยห้าคลิปนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี ฮานอยกาชาดนะครับเรียงตามลำดับนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าจดได้ยังจดทันอยู่เนาะ อ่าลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอย พิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดนะ วันที่สิบแปด วันที่สิบแปดนะครับติดตามเนาะอ่าครับ อ่ามาดูกันอันนี้จะอ่านให้ฟังถ้าเกิดว่ามันตัวเล็กนะ อ่าในพิเศษถ้ามันตัวเล็กก็จะอ่านให้ฟัง อืมมองเห็นขึ้นหน่อยนะ ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดเน้นที่ห้ากับหก จดไปเลยนะครับห้าหก เจ็ดแล้วก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งมันเป็นเลขวินเลขเรียงนะ ห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับอืมปกตินะครับ จดไปทันเนาะอ่าครับ จดทันนะครับ อ่าเจ็ดพันนะ ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกแปดแปดหกถ้าจะรูดก็รูดห้านะครับรองหกนะตามนั้นเลยนะครับประมาณนี้นะครับเจ็ดพันนะครับตามนี้นะครับ ทำในปกติแล้วเนาะ ฮานอยฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ อันนี้ก็จะเป็น ฮานอย ปกตินะครับอ่าเตรียมตัวเตรียมนะครับ ฮานอยที่เท่าไหร่ที่สี่แล้วนะครับ ฮานอยปกตินะครับของวันที่ สิบแปดมกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับฮานอยปกตินะ ครับอ่ะมาชมกันได้เลยนะครับเจอแล้วนะครับฮานอยปกตินี้จะออกหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นของวันที่สิบแปดนะครับ สองสามสี่คู่กับหกเจ็ดแปดเก้านะครับเรียงกันไปเลยนะสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้านะครับสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้านะครับตามนี้นะครับ เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย ออกความเห็นได้นะครับออกความเห็นนะถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรอะไรอาจารย์มันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยทำแบบเดิมดีกว่าหรืออะไรอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่อาจารย์จะพยายามลดคลิปลงอยู่นะเพราะว่าทำไม่ไหว ทำไม่หวัดไม่ไหวมันมันเหนื่อย ทำทุกวันทุกวันว่าจะเหลือทำ จะทำจะเลือก เอา หุ้นที่มันเดินดี ได้เงินนะครับสำหรับใครเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดนี้ไม่เอาครับจะเอาแบบเดินดีๆล้วนๆก็จะมีดาวโจนส์ทั้งสองดาวโจนส์ก็เดินดีอยู่ก็จะเอาไว้นี่คืออีกสองรอบก็จะเอาไว้อยู่นี่คืออีกสองรอบก็จะเอาไว้ ลาวพัฒนากับลาวสตาร์ก็จะเอาไว้อยู่แต่ตระกูลฮานอยเนี่ยจะพิจารณาอาจจะเหลือเฉพาะฮานอยปกติรอบเดียวนะครับฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี รอบเดียวประมาณนี้นะครับเอาไว้คงที่ไว้นอกนั้นตัดทิ้งหมดนะครับหุ้นไทยก็อาจจะเหลือรอบเย็นรอบเดียวนะครับประมาณนี้ในอนาคตนะเพราะอาจารย์ทำไม่ไหวแล้วอาอายุมากแล้วมันมัน มันเครียด และอีกอย่างหนึ่งไม่มีเวลามันเหนื่อยมันล้ามันเพลีย พูดง่ายๆว่ารุ่นเดียวกันเขาเกษียณแล้ว รุ่นเดียวกันกับอาจารย์เกษียณไม่ไม่ใช่เกษียณเฉยๆนะ <laughs> เขาตายหมดทุกคนแล้วด้วย <laughs> เพื่อนอาจารย์รุ่นอาจารย์เนี่ยเสียชีวิตหมดทุกคนแล้วเหลือแต่อาจารย์กับอีกเพื่อนอีกคนหนึ่ง เขาทำธุรกิจขายดินถุง ขายดินถุงขายเขาขับรถ บี เอ็ม นะครับราคาห้าหกล้านบาทนะ เขาขายดินนะ ไอเราขาย ขายอะไรอ่ะขายเลข เลยไม่รวยเข้าเขาเลย เอออันนี้เอาจดเอาทันนะครับทันนะอ่าลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอยสุดท้ายนะ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสุดท้ายนะครับอ่าเตรียมกระดาษเขียนเอาเลยนะครับ ตามนี้นะครับฮานอย วี ไอ พี ออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุก วันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าจดเอาศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสองนะ ศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้าหกเจ็ดนะ สี่ห้าหกเจ็ดจดเอาง่ายๆอย่างนี้ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เด่นนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับตามนี้นะ อ่ะจดเอานะครับดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้แล้วก็จดเอาครับ พรุ่งนี้เอ้า คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงเอาแบบนี้ดีไหมเอาแบบนี้รวมคลิปแบบนี้ดีไหมดูในคลิปเดียวเลยยามเวลานั้นก็เลื่อนดูได้ประมาณนี้นะครับดูคลิปเดียวเอาแบบนี้นะออกความเห็นมาให้ด้วยนะครับอืม แต่ถ้าจะให้ทำอย่างเก่าทำไม่ไหวมันห้าคลิปห้าอะไรเนี่ยประมาณนี้ อืมแต่ก็เสียดายรายได้อยู่เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะครับครับครับวันนี้ ร้อนอยู่ครับ ร้อนลนอ่าโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ